สยองขวัญ หลังโรงเรียน เรื่องสยองขวัญนี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง ชื่อตัวละครและสถานที่ในเรื่องนี้เป็นชื่อสมมุติ ควรรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คุณเชื่อเรื่องอาถรรพ์ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยนักเรียนโดนรถชน ใครโทรแจ้งกู้ภัยเร็ว
กระเป๋า
ทำใจดีๆไว้นะนักเรียน
กระเป๋านั่น
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้นะ
หนูชื่อละลิน เป็นหัวหน้าห้องชั้นม.3/2 และวันนี้ก็เป็นวันที่เพื่อนๆ ต่างสนุกสนานกันในห้องเรียนกันอีกตามเคย
เอาเอาอย่ามัวแต่คุยกัน จะหมดเวลาแล้วนะครับ ใครเสร็จแล้วมาส่งได้เลยครับ
ครับครู
ลลิน ในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้อง ออกมาหาครูที่หน้าห้องหน่อยสิ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดี บริจาคกระเป๋านักเรียนมา ครูจึงอยากมอบให้เธอ เพราะเห็นว่าเธอปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าห้องเป็นอย่างดี ครูเลยตัดสินใจให้เธอ เธอจะเก็บไว้ใช้เอง หรือจะให้น้องเธอก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะครู
แหม หัวหน้าได้กระเป๋าใบใหม่เลยนะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เตรียมตัวไปทานข้าวนะครับ เอาณลิน บอกทำความเคารพครับ
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อสิ้นเสียงขอบคุณ นักเรียนทุกคนต่างวิ่งกรูเพื่อไปทานข้าวที่โรงอาหาร นี่พวกแกได้ข่าวไหม มีข่าวว่ารุ่นพี่ม.6 ของเราโดนรถชน ใช่ใช่ เห็นว่ายังนอนที่โรงพยาบาลอยู่เลย ยังไม่ฟื้นเลยด้วย ละลินจองที่ให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน เอาน้ำอะไรป่ะ เดี๋ยวเราซื้อมาฝาก เด็กหญิงละลิน นักเรียนชั้นม.3/2 พบครูที่ห้องธุรการด้วยค่ะ พวกแก เราไปห้องธุรการแป๊บนะ จองที่ให้เราด้วย เดี๋ยวเรามา ครูคะ หนูละลินค่ะ มีอะไรหรือคะ ที่บ้านเธอโทรมา บอกให้รีบกลับบ้านด่วน ขึ้นไปเก็บกระเป๋าบนห้องเรียนเลยนะ แล้วรีบกลับบ้านเลยนะคะ ได้ค่ะคุณครู ตัวฉันได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเองในใจว่า งั้นคงไปกินข้าวไม่ทันแล้วแหละ ขึ้นไปเก็บของบนห้องก่อนดีกว่านะ ใช่สิ เอากระเป๋าที่ครูให้ไปอวดคนที่บ้านด้วยดีกว่า ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ว่าแต่ปกติแม่จะมารับเรา แต่ทำไมวันนี้ให้เรากลับเองนะ ลองโทรไปถามแม่ก่อนดีกว่า ตัวฉันจึงใช้มือซ้ายล้วงไปหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากระโปรง แล้วกดโทรหาแม่ แม่ทำอะไรอยู่นะ ไม่ยอมรับสายเลย งั้นไปยืนรอรถสองแถวฝั่งนู้นดีกว่า ฉันเป็นอะไรไป ทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลย แม่ ฉันอยากไปหาแม่
น้องทำใจดีๆไว้นะ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้ว หมอ ดูเร็ว สัญญาณชีพจรอ่อนมาก
กระเป๋า
เรากำลังจะเสียเธอไป ไม่ทันแล้วครับหมอ
แม่ เรื่องราวของละลินยังคงเป็นปริศนา บางคนก็ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น เป็นอุบัติเหตุจากการใช้โทรศัพท์มือถือ ระหว่างข้ามถนน แต่บางคนก็ว่า ต้องเป็นอาถรรพ์ของกระเป๋านักเรียนใบนั้นที่ได้รับมา แล้วคุณล่ะ ไปรับอะไร จากใคร มาบ้าง หรือเปล่าคะ